ตอนนี้ตัว PE เนี่ยของตัวดัชนีเวียดนามอยู่แค่ราวๆสักประมาณ 13 เท่า ถือว่าถ้าเทียบกับดัชนีอื่นๆในภูมิภาคก็ยังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แต่ว่าต้องไปดูที่ growth ด้วยครับ เพราะว่ากำไรของตัวบริษัทเวียดนามเนี่ยโตได้ราวๆสลับประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในขณะที่ถ้าดูตัวการโตของเศรษฐกิจเนี่ยอยู่ราวๆสักประมาณ 8% ต่อปีเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ผมเลยตอบได้ว่ามันอาจจะยังเรียกเต็มปาก ไม่ได้ว่ามันเข้าสู่ฟองสบู่แล้วนะครับ เพราะว่า ฟองสบู่เดียวที่ผมคิดว่าอาจจะ justify กับคำที่คนอื่นพูดอาจจะเป็นเรื่องของการใช้บัญชี margin ในการซื้อหุ้นมากกว่านะครับ เพราะว่า มัน ตัว margin ตัวนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมูลค่าของมันเนี่ยขึ้นมาถึงราวๆสักประมาณ 450,000 ล้านบาทนะครับ มัน new high นะครับ แล้วก็ new high ตามบัญชี หุ้นที่คนเวียดนามเปิดเนี่ยขึ้นมาตอนนี้ประมาณ 11 ล้าน account นะครับแล้วก็ดัชนีมันก็ new high ด้วยนะครับแล้วก็ ตัวฐานทุนของตัวบริษัทโบรกเกอร์ที่เปิดใหม่เนี่ยก็ new high ด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าการที่เขาจะปล่อยกู้ ให้กับนักลงทุนได้เนี่ยเขาก็ต้องมีฐานทุนซึ่งฐานทุนเนี่ยก็มาจากการเพิ่มทุนของบริษัทหลักทรัพย์ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยเพิ่มทุนมาตลอดทุกๆปีนะครับก็เอาเงินส่วนนี้มาใช้นะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยจริงๆไอตัว ratio ที่เขาดูกันก็คือเป็นส่วนของตัวการปล่อย margin สู่ แล้วก็เทียบกับตัวของฐานทุนนะครับมันอยู่ราวๆสักประมาณ 120% ในอดีตเนี่ยมันเคยขึ้นไป high สุดแถวๆสัก 140% ก็ใกล้เคียงกับ high แต่ว่าก็ถ้าดูเป็นสัดส่วนเนี่ยก็ยังไม่ high ซะทีเดียวนะครับถ้าดูแล้วเนี่ยก็จะมีแค่ตัวนี้แหละครับที่ผมมองว่าเป็นการที่จะเรียกว่ามันใกล้กับคำว่าฟองสบู่แต่ก็ไม่ฟองสบู่ซะทีเดียวนะครับแต่ถ้าดูกำไรของบริษัทเนี่ยค่อนข้าง healthy ตัว PE ratio ไม่แพง ตัวกำไรบริษัทยังโตก็ถือว่า คิดว่ายังครับยังไม่มี สภาพฟองสบู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือว่าในตัวกำไรของบริษัทจดทะเบียนนะครับ